หลังจากที่เราได้รู้จักกับหนึ่งในผู้ผลิตนะคะกัญชงกัญชาใน episode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นดีกว่าว่าใครนะคะที่อยู่ใกล้ชิดต้นแบบกัญชงกัญชามากที่สุดนะคะนั่นก็คือผู้ปลูกนั่นเอง วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคนที่ปลูกต้นกัญชงกัญชาเลยนะคะ อยู่กับพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสรัญยูครับแล้วก็ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับเป็นคนปลูกกัญชงกัญชาอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ นอกจากปลูกกัญชากัญชงแล้วพี่โอ๊ตทำอะไรอีกบ้างไหมคะในแบบที่ KannabizTech
ก็ดูแลระบบทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ระบบ smart ทั้งหมดเลยก็คือทำตั้งแต่ smart farm ใช่ไหมดูแลฟาร์มปลูกกัญชาแล้วก็ทำ smart factory ดูแลระบบภายในโรงสกัดด้วยครับ
แสดงว่าที่ KannabizTech ไม่ได้ ใช้แรงงานคนในการปลูกถูกไหมคะเราใช้เป็นแบบ เครื่อง auto แทน
ก็มียังมีใช้คนอยู่ครับเพราะว่ามันก็ยังต้องใช้คนในการ recheck อยู่ดีครับ ก็คือบางอย่างเราปล่อยได้ให้เป็นระบบได้
ค่ะ
แต่คือบางอย่างเราก็ต้องให้คนไป recheck อีกรอบอยู่ดีครับ
มีอะไรบ้างคะที่ตอนนี้เรายังต้องแบบพึ่งคนบ้างอยู่อะค่ะพี่โอ๊ตคะ
ก็ตั้งแต่การปลูกแหละครับก็คือตั้งแต่
อืม
ลงกระถางเนี่ยครับเราก็ยังต้องใช้คนอยู่แล้วก็
ค่ะ
การตัดต้นไปโคลนหรือการตัดแต่งใบครับก็ยังต้อง
ค่ะ พึ่งคน
พึ่งคนอยู่ครับแต่พวกการรดน้ำการเปิดไฟปิดไฟอะไรเงี้ยครับเราก็เปลี่ยนไปใช้ระบบ auto มากขึ้นครับ
อืม
เพื่อควบคุมให้มันได้มาตรฐานแล้วก็ได้ระบบคงที่อะไรเงี้ยครับได้คุณภาพคงที่
ซึ่งระบบ automation นี้พี่โอ๊ตเป็นคนคิดริเริ่มใช่ไหมคะอะไรคือจุดประกายทำให้แบบเริ่มมาเป็นระบบ automation นะคะ
เออ ก็คือเอามาช่วยลดคนเนี่ยแหละครับก็คือพอ บางทีคนอาจจะลืมรดน้ำบ้างแบบอาจจะลืมนู่นลืมนี่อะไรเงี้ยครับเราก็เอาระบบมาช่วยเพื่อมอนิเตอร์ให้มันได้คุณภาพมากขึ้นครับแล้วก็ช่วยเพิ่มผลผลิตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเกี่ยวกับที่แบบพี่โอ๊ตแบบเป็นสายที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่แล้วด้วยไหมคะก็เลยแบบสนใจด้านนี้ไหมเกี่ยวไหม
ใช่ครับใช่เพราะพี่ก็จบไฟฟ้ามาพี่ก็เลยอยากทำในแนวนี้อยู่แล้วครับก็คือ
ค่ะ
พี่ทำตั้งแต่ device เล็กๆเองตั้งแต่เซนเซอร์อะไรเงี้ยครับอ่านค่าเซนเซอร์แล้วก็มาประมวลผลแล้วก็เก็บข้อมูลลงเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาดูย้อนหลังเพื่อประเมินอะไรเงี้ยครับได้
อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่โอ๊ตแบบทำทั้งหมด
ใช่
ก็คือเป็นการวางระบบเป็นหลักพี่โอ๊ตคิดว่าแบบการวางระบบ
ใช่
automation ดีกว่าการใช้แบบแรงงานคนแบบล้วนๆไหมคะหรือว่ามีแบบข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มันก็ทำให้เราได้เปรียบอะครับก็คือระบบมันไม่หยุดพักอะครับมันสามารถทำงานได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็คือเราก็ตั้งมอนิเตอร์ซะส่วนใหญ่แหละครับว่า มันมีปัญหาไหม temp สูงแล้วนะ อะไรเงี้ยอุณหภูมิสูงเราก็แจ้งเตือนไว้เราพอเราก็ส่งคนไปดูแลว่าอ่ะ แอร์พังหรือเปล่าหรือเป็นที่ระบบอื่นอะไรเงี้ยครับหรือมีอะไรมาทำให้มันระบบมันเปลี่ยนไป
แสดงว่ายังมีคนแบบคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีคนดูตลอดครับผมก็ดูเองตลอดแล้วก็น้องๆก็คอยเข้าไปเช็ค ทุกวันอยู่แล้วครับ
แล้วแบบนี้จะเป็นการเพิ่มภาระให้เราไหมเหมือนแบบเราต้องคอย alert ตัวเองในการแบบ recheck ตลอดเวลาหรือถ้าสมมติเราไปทำเองเราจะแบบมั่นใจว่าเราไปทำแต่ว่าการ recheck อันเนี้ยเป็น เรียกว่าเป็นแบบเพิ่ม งานของเรามากขึ้นไหมอะพี่โอ๊ต
มันก็ด้วยครับก็คือเราก็ต้องแต่ถามว่ามันลดคนได้มากกว่าไหมมันลดคนได้มากกว่าเดิมอยู่แล้วครับจากที่เราใช้คนเยอะมากต่อหนึ่งห้องครับ4คน5คนต่อหนึ่งห้องแล้วเราอาจจะเหลือแค่1คนต่อหนึ่งห้องเลยด้วยซ้ำแล้วก็วนไปวนไปดูแลครับ
ซึ่ง ซึ่งหนึ่งห้องเราขนาดใหญ่เท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนี้ก็12คูณ12เมตรนะครับก็ได้ประมาณ700กว่าต้นครับ
อืม ซึ่งใช้แรงงานแค่แบบคนเดียว
ใช่แล้วก็ใช้แค่คนเดียวไปคอยดูคอยเช็คอะไรเงี้ยครับ
ตลอดเวลาหรือเปล่าคะเราต้องเช็คแบบ
เอ่อ
24 hour เลยไหมหรือว่า
ไม่อาจจะแค่ช่วงเปิดไฟอะครับให้น้องไปดูว่าสภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือมีอาการผิดปกติไหมอะไรเงี้ยครับอันนี้มันก็ยังต้อง เป็นมันคนที่เข้าไปดูอยู่ดี
อืม
คนที่เป็น grower ไปดูแลเพิ่มเติมครับ
ค่ะกลับมาที่ระบบ automation ดีกว่าที่พี่โอ๊ตทำพี่โอ๊ตแบบทำควบคุมอะไรบ้างเอ่ย
ระบบก็จะมีการวัดค่าตั้งแต่ pH EC temperature แล้วก็ humidity เนาะก็คือความชื้นแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็ตั้งแต่ การให้ปุ๋ยแล้วก็การเปิดไฟปิดไฟอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแทบจะครอบคลุมทุกอย่างของแบบการเติบโต
ใช่แล้วก็
ของน้องแล้ว
ใช่ก็มีเพิ่มอีกก็คือพวกCO2 อ่ะ
ค่ะ
ปลูกพืชก็ต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเราสามารถกำหนดค่าได้อะไรเงี้ยครับ ว่าอยากได้เท่าไหร่แล้วก็วัดหมดครับตั้งแต่แล้วก็ PM 2.5อะไรเงี้ยแล้วก็วัดแล้วก็ดูว่าห้องมันยัง
อืม
clean อยู่ไหมมันสะอาดอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ
เพื่อที่ให้มันจะได้แบบควบคุม environment ให้เหมาะสมกับการเติบโตของน้องซึ่งแบบนี้
ใช่ ใช่
cost จะสูงมากไหมคะถ้าเราต้องแบบควบคุมขนาดนี้
ใช่มันก็สูงครับ ถ้าเทียบกับการปลูกใน greenhouse หรือ outdoor เงี้ยครับ cost ใน indoor คือสูงมาก ถ้าเทียบกับตรงนั้น แต่ถามว่าถ้าเทียบกับผลผลิตที่ได้ ปลูก indoor ก็ยังดีกว่าอยู่ดีครับ
อืม
แล้ว
ทำไมปลูก indoor ถึงยังดีกว่าเพราะว่า
มันสามารถคุมคุณภาพได้ แล้วก็สามารถ
ค่ะ
ปลูกให้ได้หลายรอบมากขึ้นภายใน1ปีอะครับก็คือถ้าอยู่ข้างนอกเราอาจจะปลูกได้แค่รอบสองรอบ
กัญชากัญชงเราได้แค่รอบเดียวเหรอคะ
ใช่ถ้าปลูกข้างนอกอะครับ
ทั้งทั้ง
outdoor เราจะได้แค่รอบเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ถ้า
ทำไมอะคะทั้งที่แบบว่าวงจรของน้องอยู่แบบ2-3 เดือนเราคิดว่าเราน่าจะได้ประมาณแบบว่า3-4รอบต่อปีถ้าเราปลูกใน
อ่า เออ
environment ข้างนอก
ใช่มันก็ได้แต่ปกติครับเรา น้องเขาก็จะอยู่แค่มันก็จะมีช่วงปลูกหน้าหนาวอะไรเงี้ยแล้วไปออกดอกหน้าก่อนหน้าฝนเนี่ยครับแล้วก็จะออกดอกแล้วเพราะ
อ่า ค่ะ
เหมือนกลางคืนมันจะสั้นกว่ากลางวัน ก็จะทำให้เหมือนกันเราแบบจำลองแสงไฟอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเรามาทำข้างในเราสามารถเปลี่ยนควบคุมเปลี่ยนไฟได้เราสามารถแบบทำดอก12 ชั่วโมงทำใบ18ชั่วโมงเนี่ยครับมันก็ทำให้เราสามารถเร่งรอบได้ไวกว่าอยู่ข้างนอกครับ
อืม อ่าทำค่ะ อันนั้นก็คือข้อดีที่แบบเรามาปลูกใน indoor เลยแล้วหนึ่งปีเราจะปลูกได้ประมาณ
3-4รอบเลยครับ
ก็เยอะเลยแบบก็แสดงว่าผลผลิตเราก็จะมากกว่า
ใช่
3-4เท่าเมื่อเทียบกับแบบว่าปลูกแบบข้างนอก
ใช่ ใช่ แต่
ทีนี้เรามาเทียบกับ การปลูกข้างนอกกับข้างในในเรื่องของแบบผลผลิตที่ได้คุณภาพแตกต่างกันมากไหมคะยังไงบ้างเอ่ยพี่อยากให้พี่โอ๊ตลองเล่าตรงนี้ค่ะ
ก็ indoor ก็มีคุณภาพมากกว่าอยู่แล้วครับเพราะเราคุมทุกอย่างไว้เนาะมันก็จะได้แบบ
อืม
คุณภาพคงที่แต่ถ้าเป็นปลูก outdoor เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมฟ้าฝนได้เลยสมมุติฝนวันนี้ฝนตกเยอะช่วงนี้ฝนตกเยอะมันก็ทำให้ ดอกเนี่ยเสียหายได้แต่ถ้าอยู่ข้างในก็คุมได้หมดเลยครับ
อืม แล้วถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินแบบไฟดับล่ะคะพี่โอ๊ตคะถ้าสมมติว่าแบบเพราะของเราอะเราแม้เราจะปลูก
เออ
indoor แต่ว่าเราก็ยังเป็น automation เนาะถ้ามันเกิดแบบไฟดับหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจะความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงแบบจะมีอะไรกระทบบ้างไหมคะ
ก็มีครับมีบ้างครับแต่ถ้าถามว่าถ้ามันไม่นานเกินสักไม่งานเกินสัก4ชั่วโมงเนี่ยครับมันก็กลับมาได้ครับมันก็ไม่ได้แบบ critical แบบดับปุ๊บตายปั๊บเนี้ยมันไม่ใช่ อันนี้มันก็ยังคือพืชก็ยังเจริญเติบโตได้ครับ
อืม
ก็เหมือนเราครับไฟดับแล้วก็อยู่ร้อนๆไปสัก
<laughs> แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ recover กลับมา
พักหนึ่ง แล้วก็ยังอยู่ได้ ใช่แล้วก็ recovery ได้ครับแต่มันก็นานๆดับทีครับ
ก็จะไม่ได้แบบเป็นปัญหา
มันก็เป็นความเสี่ยงแหละครับก็คือเราก็ต้อง trade off เนาะว่าเราจะเอา
จะเลือกแบบไหน
จะเลือกแบบไหนแล้วเราจะมีระบบมา protect มันไหมหรือเราต้องมี UPS หรือเปล่าเรามีแบตเตอรี่อะไรเงี้ยครับหรือเราอาจจะแค่ backup แค่บางระบบ เราอาจจะแบบ มีระบบอะไรนะคุมอุณหภูมิไว้เฉยๆเพื่อไม่ให้มันร้อนมากแค่นั้นเองเพื่อให้มันอยู่ได้แค่นั้น ประมาณนั้น
กลับมาเรื่อง automation ค่ะเรามาเทียบกับคนบ้างดีกว่าว่าการใช้ระบบแบบ automation นี้กับการใช้แบบแรงงานคนอะผลผลิตที่ได้นะคะถ้าเทียบว่าเราปลูกใน indoor เหมือนกัน
ถ้าเราปลูกในพันธุ์เดียวกันนะครับเราสามารถให้น้ำได้เท่ากันได้ก็คือระบบอะสามารถให้น้ำได้แม่นยำกว่าคนลดมืออยู่แล้วอันนี้
อืม
เราบางทีเราอาจจะแบบอยากลดต้นนี้เยอะเอ้ยเราชอบลดต้นนี้อ่ะแต่ระบบมันไม่ใช่ไม่ได้ทำอย่างนั้นระบบคือเราสามารถให้น้ำได้เท่ากันทุกต้นทำให้ต้นเสมอกันมากกว่า แล้วก็ทำให้ได้คุณภาพเท่ากันครับ แต่ถ้าเราคนไปดูเราอาจจะแบบเออต้นนี้มันวูบนะเราอาจจะลดเยอะก็จริงแต่ถามว่ามันก็ทำให้ไม่เท่ากัน อยู่ดีครับมันอาจบางทีอาจจะเยอะเกินไปเราไม่รู้ไงครับ บางทีวันนี้คนนี้ดูแลอีกวันอีกคนมาดูแลเงี้ย มันก็ไม่เท่ากันแหละใช่ไหมครับเราก็ต้องมีระบบมาคุมแหละว่า ให้มันสม่ำเสมอแล้วก็แค่คนคอย recheck เฉยๆว่ามีปัญหาไหม
อ่ะ แล้วถ้าเราปล่อยแบบเป็น auto เลยอะอัตราการที่แบบน้องจะตายจะมากกว่าแบบคนดูแลไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้าใน indoor มันจะไม่ตายเลยครับ
อืม
มันจะยากมากที่จะสมมติคนเนี่ย สมมุติต้นจะตายเนี่ยเพราะลดน้ำเกิน
ค่ะ
ลดน้ำน้อยไปอะไรเงี้ย
น้อยไปอ่ะค่ะ
เนี่ยสมมติคนผสมปุ๋ยผิด ลดไปรู้เรื่องแล้วใบแดงใบอะไรเงี้ยเราก็เห็นชัดแต่ถ้าถามว่าถ้าระบบมันวัดได้หมดเลยว่า
อืม
pH เท่าไหร่ EC เท่าไหร่แล้วก็เติมเท่าไหร่แม่นยำกว่าแล้วก็ทำให้เกิด ข้อผิดพลาดน้อยกว่าคนเยอะครับ
เยอะเยอะเปอร์เซ็นต์ต่างกันเยอะไหมคะพี่โอ๊ตเคยเทียบแบบสิ่ง
เยอะเยอะครับเพราะคนเนี่ยอยู่ๆวันไหนมันจะพลาดเราไม่รู้เลย
อ่าก็คือ
แต่ ระบบเราสามารถ control ได้หมดอย่างน้อยมันก็ทำตามเราอะ
ซึ่งอันนี้พี่โอ๊ตเลือกที่จะทำ control ทั้งหมดโดยผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวอันนี้เป็นระบบที่แบบพี่โอ๊ตทำเองแล้วก็ใช้ที่นี่ที่เดียวเลยหรือเปล่าคะหรือว่าระบบนี้เราก็แบบได้เอาไปใช้กับที่อื่นๆด้วย
ก็ใช้ก็คือพี่สามารถคุมได้หมดเลยทั้งในโรงงานพี่ก็ใช้อะไรเงี้ยก็คือ โรงงานก็เอาไปทำอะไรก็เอาไปวัดกระแสไฟอะไรเงี้ยดูว่ามีคนเปิดแอร์ทิ้งไว้ไหมเปิดไฟทิ้งไว้ไหมอะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็ลืมปิดไฟกันเราก็ไปปิด แล้วก็ตั้งปิดเองอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ก็คือตั้งปิดเปิดปิดเองโดยที่แบบเราไม่ต้อง
ใช่ใช่
recheck เลยก็คือลด
ใช่ ใช่
จริงๆลดกำลังเรามากกว่าเพราะตอนแรกเอเข้าใจว่าถ้าแบบมัน alert ขึ้นมาเราต้องแบบคอย recheck แต่จริง
ไม่บางทีเราอาจจะต้องเขียนไปเลยก็ได้ว่ามัน alert นี้มานะทำอันนี้ก่อนหนึ่งสองสามแล้วเรา
ๆอืม
ถ้ามันสุดวิสัยจริงมันจะถึงตัวเราแล้วก็เราค่อยบอกคนให้ไปดูอะไรเงี้ยครับ
และระหว่างนั้นเราก็ทำอย่างอื่นได้เลย
ใช่ใช่
รอมันแจ้งเตือนอย่างเดียว
ใช่ ถูกครับ
ทีนี้ค่ะนอกจากเราจะได้ผลผลิตจากการปลูกแล้วอ่ะเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พี่โอ๊ตน่าจะได้ก็คือพวก Data ต่างๆที่เกิดจากแบบการเก็บว่าแบบมันเกิดจากอะไรบ้างอะไรบ้างที่มันเป็นข้อแบบ
ใช่
เรียกว่าเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคที่มันเกิดขึ้นได้บ่อยๆที่แบบพี่โอ๊ตเผชิญมีอะไรบ้างไหมคะ
อืมก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่ไฟดับนะครับแล้วก็แบบปุ๋ยเกินอะไรเงี้ยครับก็คือปุ๋ยเกินปุ๋ยน้อยไปหรือรดน้ำน้อยไปหรือ หัวให้น้ำตันอะไรเงี้ยครับคือบางอย่างมันก็ต้องแก้ไปหน้างานเนาะหรือว่ามีคนมาเช็คแหละว่าเออมันตันจริงๆไหมทำไมต้นนี้มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ คือถึงระบบมันจะ เราสั่งไปตามระบบก็จริงแต่ระบบมันไม่ทำตามหรือมันมีปัญหาหรือมันพังขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนไปดูแล recheck อีกรอบอยู่ดีครับ
พบบ่อยไหมคะพี่โอ๊ตคะ
ก็นานๆเจอครับแต่ก็เจอเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆวีคหนึ่งสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะหรือจริงๆแล้วโหดเยอะไป
ไม่ก็สักเดือนเดือนละครั้งอะไรเงี้ยประมาณ
ก็ถือว่าน้อยมาก
ใช่น้อย
แล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องไฟ ดับเป็นหลักแต่นั่นก็น่าจะเป็นตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วหรือเปล่าคะในเรื่องของแบบไฟ
ก็ด้วยครับแต่อาจจะต้องเราก็อาจจะต้องมีแผนสำรองแหละเราก็อาจจะต้องคิดแผนสำรองเราอาจจะถ้ามันดับบ่อยๆขึ้นมาจริงแต่ตอนนี้มันแต่ก่อนนะครับดับบ่อยเดือนละครั้งแต่เดี๋ยวเนี้ยสัก สัก3 เดือนครั้งอะประมาณนั้นแต่ช่วงฝนเนี่ยก็หนักทีหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเพิ่ง3 เดือนเพิ่งดับทีเดียวเนี่ยที่ตกหนักๆครับเพิ่ง
ก็น้อยมากก็เหมือนแบบรอบ
ใช่ใช่ มัน
ของน้องหนึ่งรอบแบบ
ใช่
เราไป
เราก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับระบบ
adjust น้องแค่ครั้งเดียว
backup ไฟเท่าไหร่เพราะ
อ่ามันไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนั้นเราก็
มันบ่อยใช่ไม่ได้เกิดบ่อยจากที่เราบันทึกไว้อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งสิ่งที่แบบพี่โอ๊ตพบว่าอันเนี้ยดีที่สุดสำหรับการเติบโตตรงกับที่แบบว่าเราเคยได้ยินมาหรือว่าตรงกับ book ที่เราไปศึกษาไหมคะ
ใช่มันก็ตรงครับใช่ใช่ใช่
ก็คือตรงกันไปเลยแล้วเราก็คือเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำระบบ auto
ใช่ทำเป็นระบบใช่
งั้นหมายความว่าถ้าคนจะทำต่อไปก็คือสามารถไปศึกษาแล้วก็ ลองทดลองแล้วก็ทำเป็นระบบได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเราก็แก้ปัญหาของระบบมาเรื่อยๆครับอย่างสมมติปลูกผักสลัดมันก็จะมีอะไรที่มันมีปัญหา pain point ก็คือสมมติปั๊มน้ำพัง
ค่ะ
ตายตายยก
เพราะว่าเราปลูกแบบไฮโดร
<laughs> ก็ ใช่ hydro ปุ๊บถ้าน้ำขาดปุ๊บตายเลยอ่ะเราอาจจะต้องมีเซ็นเซอร์วัดน้ำใช่ไหมครับเพิ่มเข้าไปว่ามอนิเตอร์น้ำว่าปั๊มยังทำงานได้ดีอยู่ไหม flow น้ำยังวิ่งอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเราก็ไปหา pain point ของแต่ละ ระบบมา
ค่ะ
แล้วก็เอาไปแก้ใส่เอาระบบไปแก้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
โอเคแล้วอะไรทำให้แบบจากไฮโดรมาจนตอนนี้เป็นโคโค่ไม่ใช่ดินด้วยแต่เป็นโคโค่
ก็คือแบบเราลองมาเรื่อยๆก็คือปลูกน้ำเนี่ยเวลามันมีปัญหามันมีปัญหาเยอะครับ
เยอะกว่าค่ะ
ใช่มันเยอะกว่าสมมุติไฟดับไม่ได้เลยแต่อย่างสมมุติเรามาปลูกโคโค่ไฟดับเรายังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าปลูกน้ำเนี่ยอ่ะอย่างที่บอกปั๊มพังปั๊มหยุดทำงานไปหนึ่งตัวเนี่ยน้ำไม่ไหลวนซะหน่อยเนี่ยครับ ก็ตายหมดแล้วครับ <laughs> ทั้งแถวใช่
เพราะมันแบบเชื่อมกันถึงหมดเนอะแต่ว่าถ้าเป็นตัว
ใช่ใช่
ดินหรือโคโค่มันก็แบบ one by one กระถางแยกกระถางแล้วทำไมถึงมาเป็นโคโค่อะคะแบบไม่ใช่ดิน
ใช่ใช่ คือเขาเรียกว่า media ในการปลูกแล้วกัน มันก็คือมันมีหลายชนิด
ค่ะ
มีตั้งแต่ rock wool โคโค่
อืม
peat moss เราเลือกโคโค่เพราะเราคิดว่ามัน
จะทำให้เจริญเติบโตได้ด
ใช่ มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ี
เราก็ใช้โคโค่หรือมันคุมคุณภาพโคโค่ได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับ ดีกว่าไปใช้อย่างอื่นหรือ แล้วก็ มันถ้าเทียบกับประสิทธิภาพและราคาผมว่าใช้โคโค่คุ้มกว่า cost ที่ปลูก indoor ครับส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ค่าไฟคือค่าหลอดไฟ
อืม
เพราะเราใช้ไฟ LED ในการปลูกเนาะ มันแบบมันสำคัญที่สุดละในกระบวนการปลูก indoor ฉะนั้น cost ประมาณครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ที่
ค่ะ ค่าไฟ
ค่าไฟและค่าโรง
อืมค่าปลูกสร้างโรงเรือนเลย
ด้วยใช่เพราะถ้ามันเป็นระบบปิดเนี่ยเราจะต้องแบบกั้นเป็นผนัง
ค่ะ
iso wall ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันทำให้มี cost ขึ้นมาเหมือนกันเยอะ
อืมอันนี้ก็คือ cost หลักๆแล้วก็จะมีพวก
ใช่หนัก
variable cost ที่แบบเป็นค่าน้ำเยอะไหมอะเพราะว่าจริง
ค่าน้ำน้ำไม่เยอะครับค่าไฟเยอะกว่าครับก็คือยิ่งไฟเยอะค่าไฟก็เยอะตามครับ
ๆค่าไฟ อ่า
เราก็ต้องมา optimize ตรงนั้นว่าเราจะใช้ไฟเท่าไหร่เพื่อ คุม cost ด้วยเราไม่ใช่แบบใส่ไฟเต็มเลยแล้วผลผลิตได้แค่นี้อะไรเงี้ยครับเราก็คือเรา optimize มาแล้วว่าอ่ะเท่านี้พอเราก็ลดต้นทุนด้วยไม่ใช่แบบใส่เต็มอย่างเดียว
เราต้องมีความรู้หรือว่าต้องจบอะไรมาต้องเรียนอะไรมาไหมคะถึงจะสามารถทำ
คือรักในการปลูกพืชก่อน อ่ะ
ค่ะใจเย็น
ก็คือต้องใจเย็นนะครับ บางทีเรามันต้องค่อยๆดูไปค่อยๆศึกษามันด้วยว่าพืชชนิดเนี้ยมีพฤติกรรมยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วคือเราต้องค่อยๆดูแลแหละมันก็เหมือนต้นไม้ทั่วไปแหละอาจจะต้องดูพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยครับรดน้ำมากไปก็ตายรดน้อยไปก็ตายอะไรเงี้ยครับมันมีหลายอย่าง ที่ต้องดูใช่
อาจจะไม่ต้องจบตรงหรือไม่ต้องจบอะไรเลยก็ได้แต่แค่แบบมีใจรักที่แบบอยากจะปลูกพืช
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งกัญชงกัญชาก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เทรนด์ก็กำลังมาแรงมาก
ใช่คนก็ปลูกเยอะมาก
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แบบพี่โอ๊ตฝากอะไรไว้หน่อยค่ะสำหรับเรื่องที่เราแบบคุยกันในวันนี้หรือว่าเกี่ยวกับการปลูกหรือเกี่ยวกับระบบการปลูกก็ได้ค่ะ
ก็ขอฝากบริษัท KannabizTech นะครับก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook ก็ได้ครับแล้วก็เป็นที่เดียวที่ปลูกตั้งแต่ต้นน้ำทำปลายน้ำกลางน้ำแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เนาะใช่ พี่ก็ดูแลระบบทั้งหมดเลยที่นี่ครับตั้งแต่ ระบบปลูกระบบผลิตเหมือนกันแล้วก็ระบบสกัดพี่ก็ไปดูไปเอาระบบไปควบคุม แล้วก็
ทั้งหมด
โรงงานน้ำผมก็ดูแลอยู่อะไรเงี้ยครับก็ทำทั้งหมด
ให้ทุกคนมั่นใจในคุณภาพ
ใช่ครับเพื่อควบคุมคุณภาพ
ที่ ค่ะมาจากเรามาจากระบบที่แบบพี่โอ๊ตตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะลดแรงงานคนแล้วก็คุณภาพที่ดีที่สุดด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตค่ะขอบคุณค่ะและก็จบไปแล้วนะคะทุกคนค่ะในเรื่องของกัญชงกัญชาตั้งแต่มุมมองของผู้บริหารเลยในเรื่อง
อ่า
การปลูกการสกัดจนกระทั่งถึง Product ที่เรานำออกไปขายนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกับพี่โอ๊ตที่เป็นผู้ปลูกต้นกัญชงกัญชาจริงๆแล้วก็เป็นผู้วางระบบของการปลูกด้วยค่ะสำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นใครสิ่งรอบๆตัวที่เราเห็นเราเคยสงสัยไหมว่าใครเป็นคนทำพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ